สวัสดีค่ะ นิธิพรจันศรี SAP Business One Specialist Manager ในวันนี้เราจะมาพูดคุยทำความรู้จักกับ SAP Business One Service Mobile Application สำหรับ SAP Business One Mobile Application รองรับในการทำธุรกรรมของงานแผนก Service กรณีที่องค์กรมีการจัดการเรื่อง Service Call ต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ Service สามารถตรวจสอบ ticket และแผนงานของตนที่ถูก Assign ผ่านปฏิทินหรือ Calendar บน Mobile App Service ตัวนี้ได้ นอกจากนั้นใน ticket แต่ละ ticket ที่ถูก Assign เจ้าหน้าที่ Service สามารถกรอง Status และ Priority ของงาน เพื่อเรียกดูและเข้าไปดำเนินธุรกรรมของงานนั้นๆ ได้ อาทิเช่น Status สามารถเรียกกรองได้จาก Status ของเอกสาร ticket ทั้งหมด หรือ Status ที่ Open อยู่ และ Status ของเอกสารที่มีการ close แล้ว ในส่วนของ Priority นั้นเจ้าหน้าที่ Service สามารถตรวจสอบลำดับความสำคัญของ ticket ที่ถูก Assign ได้อาทิเช่น ระดับ High ระดับ Medium และระดับ Low นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ Service ยังสามารถตรวจสอบ KPI ของตนผ่าน SAP Business One Service Mobile Application ตัวนี้ได้อีกด้วยค่ะ